สวัสดีครับ มิตรรักแฟนกีฬาทีมชาติไทย ทุกทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬา ทีมชาติไทยมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะทีมชาติไทย U20 ปี แล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่นั่นเองนะครับเอาเนื้อหาในวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในเรื่องแรกเลยนะครับ เอาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ทีมชาติไทยชุด U20 ปีนะในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการอุ่นเครื่อง นะครับเลิกงามยามดีว่างั้นเถอะนะครับ ก่อนที่จะไปทำศึกรายการใหญ่ที่ประเทศจีนนะ ซึ่งไทยเองนั้นก็อยู่ Group of Death นะครับ เห็นสายออกมาปุ๊บแทบจะสลบนะครับ เห็นสายออกมาปุ๊บนี่โอ้โหนะครับทั้งขี้แตกเยี่ยวแตกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไทยเรานั้นนะครับอยู่สายร่วมกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้แล้วก็ซีเรีย นะครับก็โทษใครไม่ได้ครับ ก็ต้องโทษผลงานของตัวเองนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ ตกรอบไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเขาก็ต้องดูนะครับ ว่า เราเคยเข้ารอบกี่ครั้ง เข้ารอบไหน เขาถึงมาจัดโถในการแข่งขันได้นะครับดังนั้นปีนี้เราจึงจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะ ทีนี้นะครับแมตช์แรกนั้น 14 กุมภาพันธ์ แมตช์ที่ 2 ไทยพบเกาหลีใต้นะครับ 17 กุมภาพันธ์ แมตช์ที่ 3 เจอกับซีเรียนะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ Group of Death ชัดๆนะดังนั้นทีมชุดนี้จึงมีความจำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องทำผลงานให้ดี นะแล้วก็ดีที่สุดด้วย นะเพราะว่าแฟนบอลอยากดูอยากเห็นนะครับเพราะว่าทีมชุดนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้น ฟูมฟักนะครับเก็บตัวมาร่วม 2 ปี แล้วก็ทำผลงานทั้งชิงแชมป์อาเซียน ก็ลุ่มๆดอนๆลูกผีลูกคนมาชิงแชมป์เอเชียก็ ชนะแหล่แพ้แหล่นะครับคนเข้ารอบมาได้เป็นอันดับ 2 ของกลุ่มนั่นเองนะเข้ามารอบนี้ก็จับสลากมาอยู่ ดวงเฮงมาก็โดนเลยครับ ทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีทั้งซีเรีย นะก็ต้องวัดดวงกันต่อไปนะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมาทีมชุดนี้นะครับก็ได้มีการลงอุ่นเครื่อง ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้น นะ ก็เป็นทีมชาติจีนครับที่เขามาเก็บตัวบ้านเรา นะครับไทยเองก็จัดการเลยครับจับอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยU20 ปีเลย ใส่กับเจ้าภาพจีนไว้ก่อนเลยนะครับ ก็แมตช์นี้เตะที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็แถวหัวหินว่ากันเถอะ นะครับ ก็เกมนี้นะครับทีมชาติไทยเองก็ ครึ่งแรกก็เสมอ0-0 แต่พอครึ่งหลังมาเริ่มเกมครับก็ไม่นานทีมชาติไทยนะครับU20 ปีก็ขึ้นนำจีน1-0นะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม แต่หลังจากนั้นนะครับก่อนหมดเวลา 90 นาที จีนนะครับไอ้ตีใหญ่เนี่ย ก็ตีเสมอได้เป็น1-1นะครับแต่การตกลงในการแข่งขันในครั้งนี้ก็บอกว่าถ้าเสมอกันในเวลาอยากจะยิงจุดโทษนะเพื่อเป็นการหาผู้ชนะผู้แพ้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนั่นเองก็ผลปรากฏว่า ตีใหญ่นะครับ แม่นจุดโทษนะครับเอาชนะทีมชาติไทย ชุด U20 ปีบูล็อกไปได้4-5นะครับก็ ถือว่าเป็นการแพ้จุดโทษนะก็ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่นะครับเพราะในเวลาเองเราก็ยิงนำเขาก่อนแล้วก็มาโดนเขาตีเสมอ จากข่าวหลายๆเพจนะครับที่ฟังมาเขาบอกว่าทีมชุดนี้ที่เล่นกับจีนเนี่ย ถือว่าเป็นการยกระดับขึ้นมาในอีกระดับหนึ่ง นะถือว่าเป็นการปรับจูน ผู้เล่นใหม่ๆเข้ามานี่ถือว่าเล่นได้ดีทั้งเกมรับนะครับแล้วเกมรุก นะครับแล้วก็เขาจะเน้นไปทางเกมรับซะมากกว่าเพราะว่าจะไปเจอญี่ปุ่น เจอเกาหลีใต้นี่ครับต้องรับแล้วก็สวนกลับเพื่อจะเอาแต้มจาก2ทีมนี้ให้ได้ดังนั้นเกมนี้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นรับนะครับคือรับแล้วก็โต้นั่นเอง นะเห็นบอกว่าทำได้ดีอยู่นะครับก็เอาใจช่วยกันแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆเราก็เสมอจีนได้นะปกติเราก็จะโดนเขาถลุงนะถ้าเป็นเยาวชนก็ น้อยครั้งที่จะชนะเขานั่นเอง ก็ไม่เป็นไรครับเกมต่อไปเรามีการอุ่นเครื่องนะ อีก2นัดเจอกาตาร์แล้วก็อิรักก็ถือว่าเป็น คู่นะครับที่อุ่นเครื่องได้ดีมากนะครับสมาคมหาทีมอุ่นเครื่องได้ดีนะครับทั้ง อิรักแล้วก็กาตาร์นะครับถือว่าเป็นบิ๊กใหญ่ของฟุตบอลระดับเอเชียเลยก็ว่าได้สำหรับทีมจีนในชุดนี้นะครับ U20 ปีชุดนี้จีนนะครับเขายกย่องว่าเป็นทีมที่ดีที่สุด นะครับในรอบปีเลย ถือว่าเขาคัดหัวกะทิ ที่มี 1,000 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับมารวมใส่ชุดนี้เลยเขาหวังว่าทีมชุดนี้จะไปชิงแชมป์โลกให้ได้ในครั้งนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพด้วย นะครับจะไปชิลีเอา4ทีมนะครับดังนั้นทีมชาติไทยของเรานะครับ ต้อง โอ้โหมี ขวากหนามนะ พอสมควรอยู่ นะครับมีเบอร์ใหญ่ของเอเชียถึง2ทีมแล้วก็อาหรับอีก1ทีม ที่เราก็ พอสู้ได้นะจากคลิปที่แล้วที่แอดได้พูดไปแล้วครับว่า เรานะครับหวังคือขอเสมอ เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นให้ได้ แล้วก็อย่าเสียเยอะ นะครับหรือถ้าแพ้ก็จะแพ้เยอะ นะครับเรามาเสี่ยงดวงกับซีเรีย นะถ้าเราชนะ ถือว่าเป็นโบนัสไป3แต้ม นะครับก็กลุยทาง นะเก็บแต้มเพื่อจะเข้าไปรอบ2ให้ได้นะครับเขาจะเอา 1-2 ของ group stage นะครับเข้าไปในรอบ ต่อไปนั่นเองนะ ก็เขาจะเอา4ทีมนะจากชิงแชมป์เอเชียไปชิงแชมป์โลกที่ประเทศชิลีต่อไปนั่นเอง นะครับมาต่อกันที่ทีมชาติชุดใหญ่กันเลย ทีมชาติชุดใหญ่ครับมีคิวทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกโซนเอเชีย นะครับ ที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ ในวันที่ 25 เนี้ยที่เราอยู่กับเติร์กเมนิสถานไชนีสไทเป แล้วก็ศรีลังกา นะครับ เราก็เตรียมทีมนะครับตอนนี้อิชิเองก็มองด้อมๆหานักเตะที่จะมาเสริมทีมอยู่แต่ผมเชื่อว่าอิชิเองนะครับก็มีนักเตะในใจแล้วแหละผมว่านักเตะใหม่ที่เอามาทดลองใน AFF ผมว่าคง ไม่ได้มาเยอะหรอกนะผมว่าน่าจะมาอยู่ ไม่กี่คน หลักๆนี้อิชิก็คือจะเรียกนักเตะที่เคยใช้งานมาแล้วในครั้งที่แล้วไม่ว่าจะเป็น Kings Cup นะครับหรือรายการ FIFA Day ก่อนหน้านี้ นะครับเพราะว่าเด็กใหม่ๆเรียกมาเจนใหม่เนี่ย AFF ดิเพราะว่าดูแล้วไม่ผ่านนะครับนะ ก็เราจะมีการอุ่นเครื่อง FIFA Day นัดแรกเลยของปีนะครับเปิดราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย เจอกับทีมอัฟกานิสถาน อัฟกานิสถานนี่ก็น่าจะเป็นอาหรับนะครับเป็นแขกเหมือนกัน นะฝีเท้าเขาก็ คงไม่สู้ซีเรียนะครับคงไม่เท่ากับ โอมานนะตามความคิดของแอด คงจะไม่สู้คูเวต นะครับจะเป็นเกรดประมาณ C บวก นะไทยเคยเอาชนะเขามาได้เมื่อหลายปีก่อน เราจะเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็ประมาณ1 ทุ่ม นะโดยประมาณก็ติดตาม รับชมในการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับหลังจากนั้นวันที่ 25 มีนาคม นะครับเราอุ่นเครื่อง 21 นะครับแล้วก็จะมาเตะ นัดแรกเอเชียนคัพกับศรีลังกาในบ้านของเราที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลาก็ประมาณ1 ทุ่มโดยประมาณเข้าสู่รายการนะครับก็ ใครยังไม่มีตั๋วนะครับก็มาจับจองกันนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยแล้วก็อีกไม่นานเกินรอเราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของนักเตะทีมชาติไทยว่ามีใครกันบ้างที่จะติดในชุดนี้ มีนักเตะในเจนใหม่ๆ ใน AFF มากี่คนและก็บรรดาลูกครึ่งนักเตะ ลีกนอกทั้งหลายแหล่นี่นะครับที่มาดามแป้งไปดีลไปคุยเนี่ย ผมก็อยากให้มานะครับ เห็นข่าวบอกมานี่เห็นนานแล้วว่าไปจีบไปคุยว่าจะมาก็ไม่เห็นมาสักที นะก็อยากให้มาในรายการนี้นะครับเพราะเป็นรายการใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจูสเบลหรือเอริคาวหรือนักเตะคนอื่นๆนะครับที่มีความสามารถในลีกทั่วโลก ขอให้มานะครับผมเห็นออกข่าวนานแล้ว เอาก็มาสักทีนะครับรอนานแล้วเนาะก็เห็นออกข่าวมานานเหมือนกันก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะมาจริงหรือเปล่านะเอาต่อไปมาดูเรื่องของนิโคลัสมิเคลสัน ขวัญใจแม่ยกกระเทยเฒ่ากระเทยแก่รวมไปถึงเด็กๆสาวๆนักศึกษานะครับมัธยมก็ไม่เว้นนะครับสำหรับนักเตะพลังม้ารายนี้นะ ขึ้นสุดลงสุดเลยนะคนนี้นะครับก็มีข่าวว่านะครับกับ OB โอเดนเซ่นี่ต้นสังกัดนะครับที่น้องเล่นอยู่เนี่ย รู้สึกว่านะครับนิโคลัสเองไม่ happy นะครับไม่ต่อสัญญา ออกไปไม่ happy นะครับกับสโมสรเดิมคือ OB นี่แหละ ก็เลยไม่ต่อสัญญาที่จะเล่นต่อในฤดูกาลหน้า ตอนนี้ก็มีนะครับทีมในลีกต่างๆในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเบลเยียม นะครับแล้วก็ลีกอื่นๆรวมทั้งในเอเชียไม่ว่าจะเป็นเจลีกเกาหลีใต้ ให้ความสำคัญไม่เว้นแม้กระทั่งในไทยลีกนะครับทีมไหนก็เดาเองครับที่มีเงินถุงเงินถังแล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับที่ต้องการ นักเตะพลังม้ารายนี้ไปร่วมทีมนะก็ติดต่อหลายครั้งนะครับแต่น้องยังยืนยันว่าจะไป เตะที่ต่างประเทศนะครับน้องบอกว่าไอต้องการไปเตะที่ต่างประเทศไม่ต้องการมาเตะที่ประเทศไทยเพราะว่าลีกไทย ไม่สามารถพัฒนาฝีเท้า ผมได้เลย <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็ได้บอกผ่านล่ามมานะครับล่ามก็เลยโทรมาหาผมนะผมก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะ <laughs> นะครับนี่คือนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็อยากให้ไปเล่นในลีกยุโรปต่อไปนะครับไม่อยากให้มาไทย หรือไปเจลีกเกาหลีใต้อะไรต่างๆไปเลยฮะ นะเป็นพอดีต่อน้องแล้วก็ทีมชาติไทยของเรานะ เอามาดูเรื่องต่อไปนะครับสำหรับนักเตะเจลีกของเราทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติแล้วก็ไอ้หนุ่มเซเรโซโอซาก้านะครับเจริญศักดิ์วงกรเนี่ย ตอนนี้งานจะเข้านะครับก็คือ รายการแข่งขันเนี่ยฟีฟ่าเดย์ของเรานี่ที่จะลงทำการแข่งขันทั้งอัฟกานิสถานแล้วก็เป็นเกมอุ่นเครื่องเนี่ยและเจอกับ ศรีลังกาเนี่ยเอเชียนคัพเนี่ย ไม่แน่นะครับนักเตะอย่างสุภโชคแล้วก็เอกนิษฐ์นี่ อาจจะไม่สามารถเดินทางมาร่วมกับทีมชาติไทยได้เนื่องจากมีโปรแกรมการแข่งขันทับซ้อนกันอยู่ นะครับเพราะว่า J2 เนี่ยเขาไม่ได้ปิดฟีฟ่าเดย์เหมือน J1 นะครับดังนั้น ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับงานจะเข้านะครับทีนี้อิชิคงปวดหัวตามเคยนะสำหรับเคสนี้ เอาเดี๋ยวเรามาดูนะครับโปรแกรมการแข่งขันที่มันตรงกับโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับของสุภโชคสารชาติแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญา 21 มีนาคมแล้วก็ 25 มีนาคมนะครับฟีฟ่าเดย์แล้วก็เอเชียคัพรอบคัดเลือก ในส่วนของ เอฮิเมะ FC ของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ 23 มีนาคมนี่ จะนะครับเล่นกับคอนซาโดเรซัปโปโรโอ้เป็นดาร์บี้แมตช์นะครับ J2 ของนักเตะไทย ตามมาด้วย 26 มีนาคมเป็นเจลีกครับ เอฮิเมะ FC พบกับ เบราบิตนะครับอากิตะนะ อันนี้ของ เอกนิษฐ์ปัญญานะทีนี้มาดูของในส่วนของสุภโชคสารชาติกัน วันที่ 23 นะครับก็บอกไปแล้วนะครับจะเล่นกับเอฮิเมะ FC นะครับ 26 นะครับมีนาคมเป็นเจลีกครับฟูโกชิมะยูไนเต็ดนะครับพบกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนั่นเองนะครับงานนี้ หนักอึ้งและก็ปวดหัวตามเคยสำหรับมาซาทาดะอิชิอิโค้ชใหญ่ของทีมชาติไทยนั่นเองนะจ๊ะ โอเคงั้นเอาแบบนี้นะครับเรามาเอาอีกวิธีหนึ่งก็แล้วกันว่าจะทำยังไง 21 มีนาคมที่เราจะเจอกับอัฟกานิสถาน แล้วก็วันที่ 25 ที่เราจะเตะนัดแรกเอเชียนคัพกับศรีลังกาแต่ถ้าคิดในแง่ดีคือ เป็นทีมที่ไม่แข็งมากนักนะครับเราอาจจะใช้ตัวที่ ไม่ใช่ตัวนอกลีก นะครับไม่ใช่ตัวเจลีกก็ได้เราอาจจะเป็นตัวที่ระดับท็อปนะครับในลีกบ้านเรา ต้องรอติดตามดูครับว่า สมาคมฟุตบอลจะบริหารจัดการอย่างไรในส่วนของ เจริญศักดิ์วงกรครับผมว่าน่าจะ ไม่ได้มาในช่วงนี้นะครับเพราะว่าน้องเองเพิ่งไป นะแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นกับ เซเรโซโอซาก้าในการ pre-season นะครับแล้วก็เป็นการเปิดฤดูกาลของเจลีกใหม่ด้วยผมว่าน้องคงมีโอกาสที่จะไม่ได้ติดทีมชุดนี้สูงเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคก็ต้องมาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามดูครับว่าที่ผมพูดมันจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร แต่ในไทยลีกของเรานะครับที่เป็นนักเตะ ที่อิชิเองก็ได้เรียกเข้ามาในแคมป์นี่ก็หลายคนร่วม 70-80 คนอยู่นะ ถ้าเราตัดนักเตะที่อยู่ในลีกนอกนะครับคือเจลีกออกไปนี่อย่างน้อยๆเราก็จะมีนิโคลัสมิเคลสัน เราจะมีโจนาธานเข็มนี เราจะมีเอเลียสเดล็อก นะครับเราก็ยังมี ธีรทรบุญมาทัน แดนกลางเราก็มีเจชนาทิพย์สงกสิน ทั้งพีรดลชำรัศมีอาจารย์เตอร์วีระเทพป้อมพันธ์ นะหลายๆคนครับทั้งกาบซ้ายกาบขวาก็จะมีสุบรัตน์เหมือนตานะครับแล้วก็มีกูตาฟสันวันเดอร์เชอร์ นะครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็เยอะแยะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้นะครับสุภชัยใจเด็ดอย่างเงี้ยก็หน้าเป้าก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์ว่านะครับนักเตะตัวนอกอื่นๆนะครับที่มานาแป้งรับปากว่าจะมาได้หรือไม่อย่างไรและจะมา วันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับอ่ะโอเคครับก็พูดแซวกันหยอกกันนะครับสำหรับมาดามแป้งนะครับก็ยังคงให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับให้กับ FC พอได้หายคิดถึงกันนะครับคลิปหน้านะครับถ้ามีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอลบ้านเราอะไรดีๆนะครับแอดก็จะนำมาเสิร์ฟนำมาเล่าให้กับ FC ได้ฟังเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ